สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะทุกคน วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่สิบ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะ เราไปดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคนค่ะ ใจให้เด่นรอบเช้า สี่ และ สาม เด่นรอบบ่าย สอง และ หนึ่ง นะคะทุกคน รอบเช้าบนมา หก หนึ่ง สอง ล่าง เจ็ด สี่ พี่น้อง เข้าเด่น สี่ นะคะ เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ค่ะทุกคน มาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่านะคะทุกคน หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ของรอบบ่ายมาเข้ารอบเช้าซ้ำพี่น้อง รอบบ่ายนะคะทุกคนจะให้สองและหนึ่งหลุดนะคะ บนมา หก สี่ ศูนย์ ล่าง ห้า สี่ ค่ะทุกคน มาเข้าสี่ของรอบเช้าอีกแล้วพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันของเราหลุดไหมนะคะ พี่น้องเจ็ดกับสองบ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ไม่หลุดนะคะหนึ่งกับสองมานะคะเจ็ดกับสองมานะคะทุกคน มารอบเช้านะคะ มาค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันที่ยี่สิบสอง เด่นอยู่ที่เก้าและแปดนะคะทุกคนเก้านะคะเก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดค่ะพี่น้องแปดนะคะ แปดแปด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดหก แปดสอง แปดสี่ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะพี่น้องวันนี้แปดเบิ้ลนะคะ จะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่าเรามาลุ้นนะคะแปดเก้า แปดแปด แปดหก แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้าค่ะทุกคนเจ็ดนะคะเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเก้าแปด แปดเจ็ดนะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เหลือรอบละสี่คู่นะคะทุกคน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ทุกคนอยากได้ลาวพัฒนานะคะ พี่น้องขาสามารถติดตามเพจเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่ช่อง YouTube นะคะ คนตามหาบอกว่าหาไม่เจอนะคะ เพจช่องสีฟ้าแหละพี่น้อง ใจสั่งคนชัยภูมิพัดถิ่นนะคะ ทุกคนไม่ใช่ห้องสีแดงนะคะ ทุกคนห้องสีฟ้านะคะ เรามาดูคู่ คู่ตัวเด่นนะคะเก้าแปดแปดเจ็ดค่ะเก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะทุกคนแปดก็แปดแปดแปดเจ็ดนะคะแปดด้านล่างแปดเก้าแปดแปดนะคะเจ็ดก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกนะคะเบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนเรามาดูนะคะ สำหรับเลขหนึ่งและเลขหกนี้สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบแล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะมาดูค่ะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ เก้ากับแปดพี่น้อง เก้านะคะเก้าหนึ่งเก้าหกค่ะพี่น้องค่ะ มีทั้งภาษาอีสานภาษาไทยนะคะทุกคนเพราะว่าใจมี เอฟ ซี จากสปป.ลาวด้วยนะคะสบายดีทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ แปดนะคะแปดหนึ่งแปดหกค่ะทุกคน แปดด้านล่างเหมือนกันนะคะแปดหนึ่งแปดหกค่ะพี่น้อง ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกค่ะทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะโชคโชคมันมันเด้อพี่น้องเด้อ